ตอนนี้เหล็ก ต่างๆก็มาแล้วโยมนะ เหล็กที่เราจะมาทำนะโครง ด้านบน นะเสาทั้งปูน มาแล้วเหล็กได้ สั่งเมทัลชีตเมทัลชีตน่าจะมาวันจันทร์คนเดียว สาธุร่วมกันนะคุณโยมนะเดี๋ยวเราจะไปสร้าง หลังคาบ้านของท่านประธานจ๋อร่วมกันโมทนาสาธุญาติโยมทุกคนทุกท่านเจริญพร นอนรอคนเก่าเอ้ย วันเอ้ย วันรอคนเก่าเหรอครับ รอพี่นี่มาเกาให้เหรอ เอ้ยนอนหงายท้องว้าย น่ารักอีกแล้ว ไอ้อ้วนกูเอ้ย นั่งเงาเงานี่คือรอคนมาเกาเหรอลูก โอ้โห แล้วนิ่ม เข้ามาพอดี ก็ได้เกาให้ลูกคนโยม เนี่ยนิ่มเนี่ยรักสัตว์นะรักจ๋อเนี่ยอ้าวหาวเอ้ยอ้วนเอ้ยอ้วนจับมือตัวเองโยม อ้วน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  <laughs> นะ แล้วก็เดี๋ยวมาร่วมกัน มุงหลังคานะโยมนะมุงหลังคาบ้านจ๋อ ไงหาบ่อยจังวะ ฮะ หาบ่อยจัง หวานอ้าว หาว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 อ้วนนอนสบายคนโยม นอนให้พี่นิ่มเกาให้ <laughs> อ้วนเอ้ย เห็นพี่นิ่มถือ หวีมาเสร็จก็โอ้โห เดินปีนขึ้นมานอนเลยโยมหาวหาวหาวโอ้ยหาวหาวหาว ง่วงจริงง่วงจริง นะค่อยๆเกาแล้วเขาก็จะนอนหลับนิ่ม ดีมากๆเลยนะ อันนี้พี่นิ่มมา ว่างๆก็จะมาเกาให้จ๋อนะโยมนะพี่นิ่มจิตใจดีนะ เป็นคนที่รักสัตว์คนโยมนะเป็นคนที่จิตใจดีมากๆเลยเพราะฉะนั้นวันนี้ได้มาเกาให้จ๋อด้วย ใครผ่านมานะเห็นพี่นิ่มก็ทักทายพี่นิ่มด้วยนะโยมนะ โอ้ยหาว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 โอ้ย นะพี่นิ่มเกาถูกใจคุณโยมเกาถูกใจจ๋อจ๋อหาวแล้วหาวอีกเกิน3หาวแล้ววันเอ้ย หาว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 เอ้ย เดือนเด้อ นะนอนสบายคุณโยม นะสาธุสาธุในยามบ่ายๆนะวัดหนองยาวใต้คุณโยม ท่านประธานจ๋อกับท่านประธานนิ่ม <laughs> นอนเอามือจับกันคุณโยมมือจับกันเลยนะเนี่ยจ๋อเนี่ยมือจับกันทั้งหมดทั้งมือทั้งเท้าคุณโยมหาวโอ้ยตะปะ จะตกจะตกจะร่วงแล้วลูกจะร่วงแล้วหัวจะร่วงแล้วลูกโอ้ย อะไรมันจะง่วงขนาดนี้ลูกเอ้ย โอ้ยดูไข่โยมเอ้ย นี่ไข่ลูกคุณโยมไข่ลูก ยุงไม่กัดเลยนะ กัดไข่มันวันนั้น คือนอนสบายสบาย แบบ feel แฟนคนเดียวเหมือนกับ นิ่มเป็นผู้ชายแล้วก็เกาหลังให้ผู้หญิงอย่างเงี้ยนี่ ประธานจ๋อของเรา นอนสบายกันโยมนะอันนี้ก็อากาศดีๆอากาศเย็นๆกันโยม หาวอีกแล้วโอ้ยหาวสุดๆปากเลยอ้าปากสุดๆเลย โอ้ย <laughs> จ๋อจ๋อนะ เซ็ตเนาะเลย อ้วน มาของเรา คิดอะไรอยู่วะ จ๋อ
อืมมึงยิ้มใส่เขา ยิ้ม
เอ้
ยิ้ม
ยนอนหงายท้องเลยเว้ยไอ้อ้วนเอ้ย
คันคัน
คันคันคัด <laughs> นอน นะเน้นเก่าให้กัน สบายสบายท่านประธานจ๋อ ตอนนี้ก็ คาบเอาข้าวโพดมา นั่งกินนะ เอา อยากเอามับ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 เลย จะอร่อยไหมครับ อร่อยไหมลูก จับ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 เลย <laughs> วันเอ้ย มันกินแซ่บๆเดี๋ยว รู้จักเด็ดกินด้วยนะ <laughs> เนี่ยดึงทีละอันกินอ่ะแน่นอนจริงๆฉลาด <laughs> ไอ้อ้วนเอ้ย กินจับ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 เลย อร่อยไหมครับอ้วน วันเกิด นั่งกิน ข้าวโพดอร่อยอร่อย จอยจ๋อ ดมดูก่อน ไม่ถูกใจ กินผักเอา หลายอย่างให้กิน ไม่ชอบไม่ถูกใจเอา ไม่ถูกใจสักอย่าง <laughs> ไม่ไหว